เดี๋ยวนะจ๊ะ
ไม่รู้อันไหนฉีดอันไหนมาจากชุด
พี่ๆนะคะ สวัสดีพี่ๆก่อนนะคะ
บังกล้องเขาไลฟ์
เออปักปักไอ้นี่หน่อย
กล้องเขาไลฟ์
โอ้ยโดนน้อง
เอ้ย
เกลสวัสดีพี่พี่นักข่าวยังคะเกลสวัสดีพี่พี่นักข่าวก่อนแล้ว
วางตรงไหนลูก
นี้นะ
ไม่ได้วางวางวางแล้ววางแล้วอ่ะสวัสดีพี่พี่นักข่าวก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตำรวจด้วย
สวัสดีแปดทิศเลยค่ะ
เอาจับไม่ได้นะ จับไม่ได้นะ
เดี๋ยวมันพังค่ะเบบี
พี่พร้อมไหมคะ
เดี๋ยวต้องจัดต่อ
เดี๋ยวสักครู่นะคะเจ๊อันไหนอะ
มันเป็นโดมิโนไง
แม่ตั้งนั้นไว้ก่อน
ไอ้ที่เปลี่ยนชุดนะเกลเปลี่ยนชุดนะ เกล
ยังค่ะยัง ถ่ายก่อนแล้วเปลี่ยนถ่ายรูปก่อน
อะไร
เปลี่ยนที่บอกบอล
ทางพี่นักข่าว
นู่นเขามองไม่เห็นนะหันหลังอ่ะ
แล้วมีเต็นท์
อันไหน
มี
อันนี้ของใครไม่รู้หูจะแตกนิดนึง
มันได้ประมาณนั้นแหละ มันก็เดี๋ยวน้องก็ลง
แม่ครับ
อะไรคะ
อันนี้มันทำไมมันคุยไม่ได้ครับ
คุยได้คุยได้คุยได้ทุกอันเลยค่ะ
คุยไม่ได้อะค่ะ
คุยได้ค่ะเบบี
อันนี้ไม่นอนนี่ไม่ได้
ใช่ใช่ มา น้องเกลมองลงมา5 4 3 2 1ค่ะพี่ชมคะวันนี้พาน้องออกงานรับวันเด็ก
ใช่ค่ะ ก็เนี่ยค่ะวิ
ปาแป
ค่ะ ค่ะก็คริสต์มาสผ่านไปแล้วแต่ควันหลงบรรยากาศงานยังอยู่ค่ะ
สนุกไหมคะเกียวขาวันนี้
จะไปเล่นแล้ว
โอเคมาเดี๋ยวคุณแม่หนีบให้เกียวจะเก็บแล้วใช่ไหมคะ ก็คือว่า ก็ weekend เนี้ยค่ะ วันเด็กอะค่ะ แม่จะขายของได้ไหม weekend นี้นะคะ ก็ถ้าบ้านไหนยังไม่รู้ว่ายังไม่มีกิจกรรมวันเด็กนะคะ ก็มาที่ไอคอนสยามได้ค่ะ ก็ มีลานกิจกรรมอยู่ตรง ด้านหน้านี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะพาน้องเกลมาประเดิมเหมือนกันค่ะ ยังไงก็มากันเยอะๆนะคะ
มีความหลากหลายไงบ้างคะเห็นว่าพื้นที่มีหลากหลายเลย
ใช่ ก็จริงๆก็ถ้าแบบเฮี้ยนที่สุดเด็กทุกคนต้องชอบต้องแพ้ก็คือบ่อบอลอันนี้แน่นอนค่ะ ก็ หลงเข้าไปแล้วก็คือจะไม่อยากออกมากันเลยทีเดียวค่ะ
อย่างตัวน้องมีความชื่นชอบอวกาศยังไงบ้าง
คือจริงๆชมว่าด้วยวัยอะไรเงี้ยอาจจะยังไม่ได้เข้าใจ เรือเนาะ อาจจะยังไม่ได้ get ว่าเอ้ยมันมีดวงดาวหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยอาจจะยังไม่ได้เข้าใจมาก แต่ว่าก็ มีนิดหน่อยมีนิดหน่อยแต่อาจจะยังไม่ได้เข้าใจ concept โดยรวมอะไรเลยค่ะแต่ก็จะตื่นเต้นอย่างเมื่อกี้เห็นพี่ใส่ชุดนักบินอวกาศอะไรเงี้ย
แต่เขารู้จักแบบนักบินอวกาศ
ใช่ก็มีบีบมาบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่ารู้ว่าธีมงานจะเป็นประมาณนี้ค่ะค่ะ
เชิญชวนหน่อยค่ะ
ค่ะก็มากันเยอะๆนะคะก็นอกจากจะสนุกแล้วเนี่ยก็ยัง ได้ความรู้วิทยาศาสตร์อะไรอย่างนี้ด้วยค่ะก็ถือว่าเป็นการใช้ วันหยุดเสาร์อาทิตย์วันหยุดวันเด็กนี้กันอย่างคุ้มค่าแล้วก็ครอบครัวก็ได้ใช้เวลาร่วมกันค่ะ
อย่างปีใหม่ที่ผ่านมาครอบครัวไปเที่ยวที่ไหนพี่ชม
ไป LA มาค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ค่ะก็สนุกสุขสันต์ค่ะ ขออภัยด้วยค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขึ้นแล้ว
ก็ชิลชิลดีค่ะชิลดีค่ะค่ะ
แม่เที่ยวบอกว่าแม่ลืมวันเลยแม่บอกนับวันไม่รู้แล้ว
ใช่เพราะว่าด้วยเวลามันก็แบบคือเขาจะอยู่ข้างหลังเราอะ15ชั่วโมง
ค่ะ
ใช่คือมันก็เลยจะยิ่งงงเหมือนแบบเหมือนเราอะผ่านปีใหม่ไปแล้ว15ชั่วโมงอะทางนู้นเพิ่งจะเคานต์ดาวน์อะไรเงี้ยมันก็จะแบบ หลงหลงวันอะไรเงี้ยไม่รู้วันไม่รู้คืนอะไรเงี้ยค่ะค่ะแล้วก็ jet lag ด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยงงไปหมด
ความพิเศษ
สนุกสนานแค่ไหน
ก็ชมชอบนะคือจริงๆอะ ชมมาชอบ LA อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นเมืองที่มันชิลมากอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
ค่ะ
อากาศก็ดีแล้วก็บรรยากาศมันเป็นการพักผ่อนจริงๆอะเพราะว่ามันเหมือนมันเป็นเมืองที่แบบเหมือนเราไปแล้วเราทำตัวสบายๆไม่ต้องมีใครสนใจใครอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนตัวก็รู้สึกว่าไปแล้วไลฟ์สไตล์ก็ ตรงกับเราด้วยเพราะว่ามีทั้งที่ออกกำลังกายอาหารสุขภาพอะไรเงี้ยคือแบบไปแล้วกลับมาแล้วไม่เจ๊งอะไรเงี้ยคือปีที่แล้วไปงานแต่งงานปูก็เลยติดใจ
อ่า
ปีนี้ก็เลย manifest ว่าจะต้องพา ครอบครัวมาให้ได้อะไรเงี้ยค่ะ
ที่โปรดของน้องๆล่ะคะน้องๆชอบที่ไหนเป็นพิเศษ
ชมว่าก็คงเป็นดิสนีย์อะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับดิสนีย์
ระเบิดความมันขนาดไหน
ตื่นตาตื่นใจยังไงไหมคะ
เด็กๆหลายคน
ก็ตื่นตาตื่นใจค่ะก็มันก็เป็นดิสนีย์ที่มันเป็น original ด้วยเนาะค่ะ
เห็นมีอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือ พ่อน็อตกับแม่ชม Head Shoulder Knee and Toe คอนเทนต์น่ารักน่ารักค่ะ
ขออภัยนะขอกินน้ำแป๊บนึง
ได้ได้
ได้ค่ะ
น้ำอะไร
น้ำเย็น
ค่ะ
ความหวาน
ไม่จริงๆคือจะบอกว่า พอดีว่ามีน้องที่สนิทกันไปเที่ยวด้วยกันที่เป็น ตามนั้นเลย
อ่ะเดี๋ยว
ต้องขออภัยหลายๆสำนักด้วย พอดีว่ามีน้องที่ ก็ เกลไม่ทางร้านลูก
ห้ามเปิดห้ามเปิดมันเลอะ เดี๋ยวค่อยเล่นทำงานเสร็จก่อน
สู้ชีวิตมาก
มันเป็นนั่งแบบนี้เหรอมันเป็นไก่
อมรินทร์เนี่ยฉันจะประคองเธอไว้เอง
แม่มันอ่อนแรงนิดนึงแม่มันอ่อนแรงนิดนึงเราจะโดนเจ๊เกล
อ่ะเกลเล่นตรงนี้เฉยๆพอ อ่ะ
อ่ะแม่ย้อน
กลับไปที่คลิปใช่ไหมคะ
ค่ะความหวานกับคุณสามี
ก็คือพอดีว่า น้องที่สนิทกันแล้วก็เป็นคนทำคอนเทนต์ให้ชมอยู่แล้วก็ไปด้วยกันน้องก็เลยแบบเหมือนก็มีไอเดียมีอะไรเงี้ยก็ชวนเราทำอะไรเงี้ยแค่นั้นเอง
เขินๆไหมคะ
ก็อาจจะรู้สึกว่ามันเกินวัยเป็นแต่ว่าก็ได้อยู่
ต้องมีซักซ้อมยังไงไหมแม่แบบว่า
ค่ะ
เข้าจังแบบจังหวะมันจะต้องได้อะไรเงี้ยค่ะ
จังหวะก็ตามนั้นเลย ก็มีคอมบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ คนเขาก็ชอบดูเลยไม่ perfect ไงใช่ไหมอืม
เออ แต่ว่าคอมเมนต์ชมแบบว่า
ค่ะ
ใช
น่ารักเยอะมากๆ
่
ขอบคุณค่ะ
เลย
ขอบคุณค่ะ
พ่อน็อตเขินไหมคะแม่ชมหรือว่าแบบก็ตามในคลิปเลย
ก็มีแบบ ก็อย่างที่เห็นแหละ ก็จะมีเหมือนไม่ไม่อยากทำแต่ก็อยากทำ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ไม่ได้บังคับเนาะแม่
ใช่
เออ
ชวนก็มีแบบอะไรอะทำอะไรอะอะไรเงี้ยนิดหน่อย
แต่ take เดียวผ่านถูกไหมคะ
มากกว่านั้นไม่ได้
เออ
ใช่ทุกอย่างคือ take เดียวค่ะ
take เดียวหมดเลยคนก็ชื่นชมว่าความหวานที่ยังแบบยังหวานเต็มร้อย
นี่คือหวานเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
น่ารัก
เหรอคะอ๋อโอเคค่ะ ค่ะ
ปกติพ่อน็อตมีมุมนี้เยอะไหมคะพี่ชม
<laughs> ไม่มีหรอกค่ะ ต้องชวน
น้องชวน
ใช่ต้องชวนเออค่ะ
อืม
ก็เหมือนกับว่าเขาก็จะเป็น อีกโลกหนึ่งอะเนาะเออโลกเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ว่าไม่เปิดรับไม่อะไรคือบางทีเขาเห็นเราทำอะไรสนุกสนุกเขาก็ บางทีก็มีนึกสนุกบ้าง
งั้นก็แปลว่าทริปนี้ก็คือ fulfill กันทางครอบครัว
จริง ๆ ชมว่า ต้องไปถามคุณน็อตนะไม่รู้ว่าแก เพราะว่าชมมาขายกับแกไว้หนักมาก
ค่ะ
เพราะว่าชมชอบไงเออชมชอบ
อืม
LA มากเลยไง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแกชอบเพราะว่าจริง ๆ แกเป็นคนที่แบบว่าชอบเดินชอบอะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ย
อืม
ไลฟ์สไตล์ที่นู่นมันอาจจะเดินไม่ค่อยสะดวกอะไรเงี้ยแล้วส่วนมากต้องไปไหนมาไหนก็ต้องใช้รถอะไรเงี้ยแกก็จะบ่นว่าไม่ค่อยเดิน ไม่ค่อยได้เดินอะไรเงี้ยแค่นั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าชมว่าเด็กก็ joy อืมค่ะ
พี่ชมกลับมาที่ไทยวันไหนนะคะ
จริง ๆ เดินทางออกจากที่นู่นวันที่2ค่ะ
อืมเรียกว่าหวุดหวิดได้ไหมคะ
ค่ะ
ปิดเลย
คือที่ LA ก็
ก็ค่อนข้างหวุดหวิดพอสมควรใช
หวุดหวิด
พอเห็นข่าว่เป็นไงบ้างตกใจไหม
ก็ ตกใจค่ะก็คือจริงๆอะชมอะเคยผ่านการเดินทางกับคุณน็อตที่เป็นลักษณะของการแบบ
อืม
เจอภัยพิบัติธรรมชาติอะไรเงี้ยมา
เออ
แล้วก็ นานแล้วล่ะเป็น10 ปีแล้วตั้งแต่ตอนนี้ไม่ได้แต่งงานกันก็คือตอนที่ภูเขาไฟระเบิด
อ่า
ในยุโรปตอนนั้น แล้วก็ สิ่งที่มันจะเกิดตามมาก็คือว่าพวกควันอะไรเงี้ยมันจะบล็อกทำให้เราไม่สามารถเดินทางออกได้ เพราะว่าเครื่องบินมันจะ
อืม
take off ไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ
แต่
ข่าว
ใช่
ทั้ง
มันรุนแรงขนาด
ใช่ใช่ก็ยังมีเพื่อนที่ยังไม่กลับกันอะไรเงี้ยก็แบบว่าเออก็มีเป็นห่วงกันเหมือนกันว่า เอ้ย กลับไหมอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม
คือถึงแม้ว่ามันจะมาไม่ได้ถึงโซนที่เราอยู่กัน แต่ว่ามันหายใจไปอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็เดี๋ยวมันก็จะมีอะไรอีกอะเหมือนภาวะข้าวยากหมากแพงนู่นนี่นั่นหาอะไรไม่สะดวกอะไรเงี้ยการเดินทางก็อาจจะแบบ
เรามีอุทานไหมคะ5 วันหลังจากที่เรามาปุ๊บทุกอย่างก็เริ่มเลย
เกิดขึ้นเลย
ก็ คือเหมือนเราค่อยๆซึมซับข่าวอะเพราะว่าเหมือนตอนแรกก็จะแบบเหมือนมีคนส่งมาให้อุ้ยดีนะเนี่ยออกมาแล้วดีนะเนี่ยออกมาแล้วแล้วพอเราก็แบบ เหมือนเราค่อยๆซึมซับว่ามันเลวร้ายขนาดไหนอะไรเงี้ยคือ ตอนแรกก็เห็นก็ไม่ได้คิดว่าเออจะหนักมากอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเห็นข่าวขึ้นเห็นคลิปเห็นอะไรเงี้ยเรื่อยๆก็จะแบบ ก็โอ้มันหนักเหมือนกันอะไรเงี้ยก็มีไลน์ไปหาคนที่เรารู้จักที่อยู่ที่นู่นอะไรเงี้ยว่าบ้านช่องเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ในช่วงที่เราไปตอนนั้นบรรยากาศเมืองเขาเป็นยังไงบ้างอะตอนนั้นแบบ
ยังสวยงามสมบูรณ์ไหมคะหรือว่า
อ่าเออยังสวยงาม
ก็
ยังไง
สมบูรณ์
ปกติค่ะปกติค่ะก็ปีใหม่เนาะ ค่ะ
เออ แต่มีความอยากส่งความห่วงใยกับเพื่อนที่ร่วมวงการที่อยู่ที่นั่นแล้วก็
ปกติ
เพื่อนๆยังไงบ้างคะ
ได้รับผลกระทบ
ก็ มันก็ใจหายแหละจริงๆชมว่าเวลาเราเห็นภาพอะไรเงี้ยแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งแบบ คนที่แบบเหมือนเขาสูญเสียบ้านสูญเสียอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆชมก็ติดตามหลายๆคนอะไรเงี้ยที่เขาก็เล่าแบบ
อา
ตอนบรรยากาศตอนที่แบบ เหมือนต้องตัดสินใจแล้วก็อพยพมาเพราะว่ามันเหมือนทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากแล้วพอเขารู้ว่าเขาต้องออกอ่ะ เหมือนแบบ สิ่งแรกที่จะพูดเหมือนกันแทบทุกคลิปเลยนะคือต้องหยิบอะไรออกมาแล้วก็สุดท้ายก็คือว่ามันสอนเราว่าจริงๆมันไม่มีอะไรสำคัญเท่าชีวิตเราอ่ะก็คือเอาตัวเองเนี่ยแหละออกมาพอต้องนึกจริงๆว่าเอ้ยมันต้องหยิบอะไรมามันก็จริงๆมันไม่มีอะไรมีค่าไปกว่าแบบชีวิตเราแล้วก็คนที่เรารักแบบอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมขอถาม
ก็ ค่ะ
เรื่องพี่ปูค่ะได้มีการถามไถ่พี่ปูยังไงบ้างพี่ปูไปรยา
จริงๆยังไม่มีโอกาสได้คุยกันเลยคือคุยกันตอนกลับมาเนี่ยแต่ว่าหลังจากอันเนี้ยยังแต่คิดว่านางน่า จะโอเคนะคะเพราะว่า ไม่รู้นะ เดาว่าเพราะว่าโซนที่ชมที่ที่ชมอยู่กันอะไรเงี้ยก็
อืม ยังไงก็ส่งความเป็นห่วงนะพี่ชมเนาะ
จ้ะใช่
ค่ะ มีประเด็นโพสต์ก่อนหน้านี้ที่เป็นกระแส
พักค่ะ
อ๋อค่ะ
หลายคนบอกตีความไปต่างๆนานา
หลายคนตกใจ
ค่ะ
อ่ะช่วยเคลียร์หน่อยครับพี่ชม
ว่าพี่ แม่แล้ว
เกิดอะไรขึ้นจริงๆมันคืออะไร
ก็เฉลยไปแล้วเนี่ยก็ไม่มีอะไรค่ะค่ะ
เออ หลายคนตกใจ
ตกใจกับกระแสที่คนตกใจไหมคะ
แม่ไม่ได้ใส่ถุงมือแม่เล่นสลาม
อ่า
ได้ค่ะน้องเล่นก่อนได้เลยค่ะ ตกใจกับกระแสของคนไหม
กระแสที่คนตกใจไหมอืม
ก็ ไม่เท่าไหร่อ่ะค่ะไม่เท่าเอาจริงๆคนที่จะมาทักชมจริงๆอาจจะน้อย
อืม
คนที่จะกล้า DM มาถามชมอะไรเงี้ย
โอ้
ก็มีไม่กี่คนอะไรเงี้ยค่ะก็แบบ
ค่ะ แปลว่าไฟฝั่งนั้นใช่ไหมคะที่ทักไปถาม
โดนไหมคะโดนไหมคะ DM แตกไหมคะ
เพื่อนมากกว่า
ค่ะก็ มันรู้อยู่แล้วอะว่ามันเป็น reaction ที่มันก็อาจ จะคาดหวังได้แต่ว่าถ้าคนรุ่นเดียวกัน ที่แบบเหมือนติดตามกันมานานก็จะรู้สไตล์รู้นิสัยอยู่แล้วอะไรเงี้ยว่า
เหรอ ว่าอย่างนี้มีมาแน่
น่า จะขายของอะไรเงี้ยก็จะดูออกอะไรเงี้ยแต่ว่า บางทีก็บางคนที่เขาอาจจะเพิ่งมาติดตามเราทีหลังหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะไม่ได้รู้ว่าเราเป็นสไตล์ไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าปกติถ้าทะเลาะกับใครหรือว่า ถ้าจะไล่ใครออกหรือว่า <laughs> ถ้าจะให้ใครออกไปจากชีวิตอะไรเงี้ยก็คงไม่ได้มานั่งบอกอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็จะแบบเขาจะออกไปจากชีวิตเราแบบไม่รู้ตัว
คนก็จับโยงว่าเอ๊ะไม่มี contact ที่หวานเจี๊ยบอยู่บน bio นั่นนู่นนี่
ไม่เคยขึ้นอยู่แล้ว
เราไม่เคยขึ้นอยู่แล้วด้วย
ใช่ใช่ คือชมก็เป็นอยู่วงการมาตั้งแต่รุ่นก่อนมีโซเชียลมีเดียมีอะไรพวกเนี้ยค่ะก็คือถ้าคนที่จะติดต่องานเรา เราก็เป็นแบบโอ s คูลเนาะเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่า ต้องไปที่ใครไปหาใครอะไรเงี้ยก็เลยไม่เคยได้ขึ้นไบโออยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม
ค่ะ
และคิดยังไงคะกับการตลาดแบบนี้ยังใช้ได้อยู่
<laughs> ก็ต้องบอกว่ายินดีกับคุณลูกค้าด้วย ยินดีกับเอเจนซี่ด้วย เพราะว่าคลิปเฉลยก็เป็นล้านวิวเหมือนกัน
ว้า
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็ปัง
ค่ะ
ต้องมาอีกไหมฮะคอนเทนต์แบบนี้
ชมว่าบ่อยๆก็อาจจะไม่เฮี้ยนนะแต่ว่าเอาจริง
เออ
ๆก็ คือจริงๆเขาลูกค้า ทางซัมซุงก็ถามชมเหมือนกันว่าชมโอเคไหมเพราะแล้วจะบอกว่าจริง
อ่า
ๆ แล้วอ่ะ มันไม่ได้มีชมคนเดียวนะ จริงๆ ดาราแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์คนอื่น ๆ
อ่า
ที่ โพสต์ในทำนองเนี้ยเหมือนกันในวันเดียวกัน
เออแต่คนไม่ได้สนใจ
แต่ไม่มีใครสนใจเลย
เหมือนเรา
เออไม่ได้โดนเพ่งเล็งอะไรเงี้ยแต่ว่าจริง
รอดแท็ก
ๆถ้าไปดูจริง
อ่า
ๆ คืออินฟลูท่านอื่นที่ หรือแม้แต่ดาราท่านอื่น ๆ ที่แบบ เป็นซัมซุงด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็โพสต์อะไรทำนองเนี้ยเหมือนกันค่ะ
เหมือนมันพอบอกกับพี่เจี๊ยบก่อนจะไปอยู่แบบต่างประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยมันเลยเข้าแก๊ปเลยใช่ไหมคะ
แบบหนีเที่ยวหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ใช่ ค่ะ
เออขำๆไปเนาะแม่
อืม อีกเรื่องหนึ่งค่ะความแพรวๆของน้องเกลค่ะที่ชี้พี่พ็อกซี่ คนนี้น่าจะหล่อนะคะอะไรเงี้ย
เออ
ยังไงคะ
ชีเสิร์ฟเหรอชีเสิร์ฟ
ชีเสิร์ฟ
ค่ะ ก็ตามนั้นเลย
<laughs> มีอะไรคอมเมนต์ไหมคะแบบเฮ้ยน้อง
<laughs>
เฉียบคมมองขาด
ค่ะ เราเกิดมาเป็นผู้เลือกนะลูกเนาะ
เอ
เออ
เหมือน FC บอกว่าชอบแนวตี
เสิร์ฟเสิร์ฟ
เออ
ชอบแนวตีอะไรเงี้ยค่ะแม่ชม
ค่ะ ค่ะ
สไตล์นั้นไหมคะหรือว่าแบบในบ้านเจอป๊าป๊าเป็นแนวตีก็เลยชินกับ
อืมก็เลย
ไม่หรอกแต่จริงๆเอาจริงๆนะชมว่า
แนวตี
เด็กอะเขาจะสัมผัส energy
อืม
ถ้าเขาเจอ energy ที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ย อย่าง สังเกตเขาจะชอบคนใจดี คนที่แบบว่ามีลักษณะแบบเหมือนอบอุ่นแบบอะไรเงี้ยเขาก็จะเรียกว่าอะไรลีนหาแบบลักษณะแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วพี่เขาก็น่ารักอบอุ่นไงดูเป็นแบบ
อืม อืม
ไมโครเวฟอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แม่
เออ
เพราะที่
เกลบอกเป็นความลับ
เป็นความลับอะไรคะ
เขารู้หมดแล้วเกล
รู้หมดแล้วจ้า
เรื่องอะไรความลับเรื่อง
ความลับอะไร
ความลับ
ความลับอะไร
สีอะ
อ๋อ
เพราะที่ผ่านมาเจอคนใจดีเจอนี้บ่อยๆถูกไหมคะ
ใช่ก็คง เออก็คงชอบคน nice คนใจดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
ไม่ได้ดูคนที่หน้าตาแน่นอน <laughs>
เออลังเล
อันนี้ไม่แน่ใจอันนี้ไม่แน่ใจเออแต่ว่าเขาก็มีโอกาสเจอคนหล่อเยอะไง
ไม่แน่ใจ อ่า
เออค่ะค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวพี่จะไปแล้วยืน
สวัสดีก่อนเร็วเกลสวัสดีก่อนเร็ว
อ่า
เอายืนก่อนลูก
หรือว่าสวัสดีวันเด็กไหมคะ
วันเด็กวันเด็ก
สวัสดีวันเด็กค่ะ สวัสดีวันเด็ก
พูดด้วย
อันไหนคะ
สีเขียวเอาลงก่อนก็ได้ใบบังหน้าน้อง
อ่ะเกล
สวัสดีวันเด็กหน่อย
ไม่ได้ยินเลยพี่ไม่ได้ยินเลยค่ะ
สวัสดีเลยค่ะสวัสดีวันเด็ก
เรือมาพอดีเดี๋ยวเกลดังๆก่อนพูดเลย
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะวันเด็ก
สวัสดีค่ะวันเด็ก
วันเด็กนี้เขาเป็นใครอะคะวันเด็กนี้เขาเป็นใคร
โอเคไหมคะ
วันที่16เรียนเชิญนะ
เกล insert ค่ะ insert ค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยค่ะบ๊ายบายหน่อยค่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายก่อนเดี๋ยวไปเล่นบ้านบอลแล้ว
บ๊ายบายบอกพี่จะเล่นบ้านบอล
นู่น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 แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ
เช็ดมือก่อนเช็ดมือก่อน
แป๊บนะคะ
เร็วค่ะเดี๋ยวพ่อหวานจะฝากงานน้องเกลละ
พี่ไปเล่นบอลกับเกลด้วย
โอเคไปไป
อยากไปบอกบอลแล้วโอเค สัญญาไว้ต้องได้ไป
ไปไหนนะคะ เกลไปไหนนะคะ
เกล bye bye ทางนี้ เกล bye bye ก่อน
บ๊ายบายก่อน
bye bye ก่อนค่ะ
โอเคโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอเค
ไม่แก่ไม่แก่ไม่แก่อ่ะ
แม่ชมก็
ได้ไหมคะ
ขอบคุณนะครับ
วันที่16เรียนเชิญด้วยนะคะน้องเกลเปิดพรีเซนเตอร์ตัวใหม่
ครับ
แม่ชมค่ะก็
16 ที่พารากอนนะคะฝากด้วย
ได้เลย
ได้ค่ะเจอกันค่ะ
แม่ชมพรีเซนเตอร์ตัวใหม่ล่าสุดของน้องเกลเลยค่ะ
อ่ะกล้องนี้เลยค่ะพี่ชมค่ะพี่ชมเดี๋ยวมาข้างๆใหม่นะคะ
เอาเลยเอาเลย
อีกรูปหนึ่งครับพี่ชม1 2 3ครับ
ให้ค่ะพี่ชมเสร็จงานแล้วไปเลยให้ออนหน่อย
ยิ้มยิ้มไม่ออนนี่
แม่ชมค่ะเกลบอกออนที่รักใครบอกออนไป
โอเคพี่ชมขอกล้องนี้อีกรอบนึงนะคะ
ขอกล้องนี้หน่อยนะคะอีกภาพนะคะ
มีดาวที่หัวด้วย
ขอบคุณค่ะ
แม่ค่ะ
วันที่ 16 พบกันค่ะที่พารากอน5โมงเย็น
ได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
เดือนนี้1ตัวเดือนหน้า1ตัว เกลก็มาแรงแล้วค่ะตอนนี้
ไป
ไปดูซีเล่นบอกบอลกันเถอะ
ชีบอกบอลก่อนค่ะ
แป๊บนึง
บอกบอลให้ชี
บอลก่อนค่ะตอนนี้
นี่ไงคุณแม่พาไปแล้วนี่ไง
แม่
ไปด้วยได้ไหมคะไปด้วยได้ไหมคะ
ถ่ายรูปตรงนี้ก่อน